หลังจากที่มีการใช้แหนแดง หลังจากที่มีการใช้ปุ๋ยสูตร หลังจากที่มีการ ใช้ มูลไส้เดือน พบว่า ตัวอย่างที่ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มีความเด่นในทุกๆด้าน เราจึงหยุด การใช้แหนแดง เราหยุด การใช้ปุ๋ยสูตร ต่างๆ จะเป็นสูตร สิบห้า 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 หรือ ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สิบ ห้า ศูนย์ ศูนย์ อะไรต่างๆนะครับ แล้วแต่ ที่ที่จะผลิตออกมาเราเราลองมาหมดนะครับ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด หรืออะไรต่างๆเราก็พบว่า สู้ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ตัวเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นในการ ทำการเกษตร การใส่พืช พืชแหนแดงหรือว่า สารอินทรีย์ เข้าไปอาจจะเป็นปุ๋ยคอก จาก มูลไส้เดือน หรือปุ๋ยหมัก หรือ ปุ๋ยสูตรปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์เคมี สู้โปรตีนอะมิโนตัวเดียวไม่ได้ วันนี้ เรามาสรุป ผล ในการ ทดลองของผมปีที่ผ่านมา ต้นไม้ ไปเจาะที่ต้นไม่ได้ แต่สามารถขูดและทาหรือว่าเหมือนยางพารา กรีดแล้วก็เอาไปพ่นใส่แผลได้ พ่นโคนได้ พ่นต้นได้พ่นบำรุงใบพ่น พุ่มพ่น เพื่อชักนำดอกพ่นที่กิ่งมีดอกพ่นที่ดอกมีลูกพ่นที่ลูกและท่านจะประสบความสำเร็จหลังจากตัดแต่งแล้วท่านก็เริ่มพ่น อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง และหยอดโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง พร้อมกับพ่นเลี้ยงใบจนถึงเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งเป็นการครบรอบในการทำพืช ไม้ผลของท่าน ชาวสวนทุเรียนยอมรับกันทั่วประเทศ ส่วนนาข้าว เป็นที่ประจักษ์ในเขตอำเภอตอนแล้ว มีการขยายตัว กว่าห้าร้อยราย สวนทุเรียน นับพันรายที่ใช้ในประเทศณขณะนี้ บางรายที่เคยใช้กลับมา เสาะแสวงหา ว่าทำไมหาซื้อยากใช้ดี ไม่รู้หาซื้อที่ไหน คนเก่าบอกว่าเลิกผลิตแล้ว ยังผลิตอยู่ต่อเนื่องนะครับ มีโรงงานมาตรฐาน ผ่านการพัชไลฆ่าเชื้อโรค ตรวจสอบ วัตถุดิบในห้องปฏิบัติการ ไม่ให้มี โลหะหนักแคดเมียม ตะกั่วปรอท หรือสารปนเปื้อนสารหนู และ จุลินทรีย์ก่อโรคต่างๆจะไม่พบ ในผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ ดีทุกขวด ไม่นำ สารตกค้างและจุลินทรีย์ก่อโรคไปที่สวนของท่านแน่นอน ทดสอบได้ นะครับติดต่อเข้ามา ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สอง ห้า หนึ่ง R เล็ก D เล็ก เว็บไซต์ดรกรสุขเกษม ช่อง YouTube ดรกรสุขเกษม Channel สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ